สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลิลลี่สุดดีใจเคลื่อนไหวถึงพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหลังประกาศข่าวตั้งครรภ์สายฟ้าแลบก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านช่อง YouTube พร้อมกับโชว์ผลตรวจครรภ์ขึ้น2ขีดชัดเจนซึ่งผลปรากฏออกมาว่าเจ้าตัวนั้นกำลังตั้งครรภ์ท่ามกลางความดีใจของครอบครัวซึ่งต่อมาทางด้านเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เอาไว้ว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตในขณะที่ทางด้านของยิว ฉัตรมงคลได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าน้องมาแล้วเรียกได้ว่างานนี้ทั้งคู่นั้นดีใจสุดๆเลยก็ว่าได้ซึ่งล่าสุดทางด้านของลิลลี่น้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาโพสต์แสดงความยินดีกับพี่สาวและพี่เขยเอาไว้ว่าจะได้เป็นนาลี่แล้วรัชนกสุวรรณเกตฉัตรมงคลสมแก้วขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ